วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
เมื่อพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกได้แถลงว่ารัฐบาลไม่มีนโยบายที่จะผลักดันร่างพระราชกฤษฎีกาในการที่จะช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณโดยการกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับพันตำรวจโททักษิณโดยเฉพาะในประเด็นที่จะตัดบัญชีแนบท้ายคดีทุจริตคอร์รัปชันและคดียาเสพติดออกไปก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆที่ตึงตัวอยู่นั้นคลี่คลายลงไปเป็นอย่างยิ่งแต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมว่าในทิศทางของรัฐบาลตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งและมาจนถึงปัจจุบันต่อเนื่องร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงซึ่งเป็นหัวหอกที่เปิดเกมเรื่องนี้ก็ยังยืนยันในการที่จะเดินหน้าช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณต่อไปในถ้อยคำที่เรียกว่าคืนความเป็นธรรมให้เพราะฉะนั้นดาบต่อไปที่ต้องจับตาในการเคลื่อนไหวของรัฐบาลก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ